ดีลนี้น่าจะเป็นดีลเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์หรือเป็นดีลรวมใหญ่ๆที่ตั้งรัฐบาลได้คุณเศรษฐาเป็นนายกด้วยฮะ
เป็นดีลรวม มาตั้งแต่ต้น ความเป็นจริงตั้งแต่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เดินทางออกนอกประเทศแล้ว วันนั้นเนี่ยนะครับถ้าสามป.ไม่อำนวยความสะดวกเนี่ยท่านไม่มีวันที่ออกนอกประเทศได้ก่อนฟังคำพิพากษา แต่ว่าดีลที่เกิดขึ้นกับการกลับมาแบบเท่ๆของอดีตนายกทักษิณ และได้มาซึ่งรัฐบาลเศรษฐานั้นก็พ่วงกับการกลับมาของนายกยิ่งลักษณ์ด้วยเพียงแต่ว่าเขาให้กลับทีละคนเพราะไม่ต้องการจะแบกความเสี่ยงเพราะว่าถ้าสองคนแล้วก็สถานการณ์มันเกิดพลิกถูกควบคุมตัวไว้ทั้งสองเนี่ยจะแก้ไขปัญหากันได้ยาก เพราะฉะนั้นนายกทักษิณกลับมาในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับหลังจากนั้นก็ได้นายกเศรษฐาโดยสวซีกพลเอกประยุทธ์152คนและพรรคการเมืองเดิมในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่พรรคเพื่อไทยประกาศไม่จับมือด้วยมาให้การสนับสนุน ดังนั้นเนี่ยนะครับนายกยิ่งลักษณ์อย่างไรต้องกลับภายใต้สถานการณ์นี้แต่ในวันที่เศรษฐาทวีสินไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ดีลหนึ่งที่พี่ตู่พูดมันถูกครึ่งทางแล้วว่า
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จะได้เดินทางกลับไทย แต่อีกครึ่งทางเนี่ยพี่ตู่จะวิเคราะห์ไว้ถูกหรือเปล่าตรงที่บอกว่าจะได้กลับก็คือต้องไม่มีนายกจากคนของเพื่อไทย
ถูกต้อง
ตอนนี้ในเวลานี้ยังไม่มีวี่แววจะเปลี่ยนตัวนายกเลยนะเนี่ย
แล้วทำไมนายกยิ่งลักษณ์จึงยังไม่กลับ เพราะนี่นะครับไม่มีคดีอะไรไปเปลี่ยนแปลงอะไรกันได้แล้วนะ
อืม
มีโทษเหลือ5 ปีเหมือนเดิม
อืม
นะครับคดีที่เกี่ยวข้องก็ยกไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าทำไมจึงยังไม่กลับ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อยนายกทักษิณผู้เป็นพี่ชายได้กลับบ้านได้รับการพักโทษแล้วเนี่ย
อืม
จะรออะไรอีก
ฮะ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์ทางการเมืองมันพลิกเนี่ยมันกลับยาก
อืม
นะครับอาจจะต้องอยู่ต่างประเทศ15 ปี16 ปีเหมือนนายกทักษิณก็ได้
อ่าฮะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นว่าถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อยทำไมจึงยังไม่กลับการที่เขาขยายเวลา นะครับการนัดฟังคดีของอัยการเนี่ยนะครับไปวันที่29 พฤษภาหลัง 11 พฤษภาไป และมีหนำซ้ำขยายเวลาให้กับพรรคก้าวไกลจากวันนี้ไปอีก15 วันเนี่ยนะครับก็ข้ามไปต้นเดือนพฤษภาและอาจจะต้องไปฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคเนี่ย หลังจากสวหมดวาระประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่เขากลัวกันมากที่สุดนั้นก็คือการไปจับมือก้าวไกลกับเพื่อไทย นะครับและทิ้งพรรคร่วมเดิมทั้งหมดในวันที่สวเนี่ยหมดวาระแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยนะครับสวชุดเดิมเนี่ยเขาจะทำหน้าที่รักษาการ จนกว่าจะมีสวชุดใหม่ ประเด็นที่ทุกคนสงสัยว่าไอ้ช่วงระหว่างรักษาการเนี่ย
โหวตได้ไหม
ยังสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
ฮะ
ซึ่งจะต้องส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเมื่อมีเหตุนะครับถ้าเขาเอาสถานการณ์ไม่อยู่ใครจะเสี่ยงวันที่ 29 ใครจะเสี่ยงกับพรรคก้าวไกลนะครับไปยุบหลังจากที่สวที่จะหมดวาระเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคู่ที่ดีลนะเขาก็ต้องรู้ว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อยู่
อืม
อ๋อ
แต่ยังไม่ให้อะไรเบ็ดเสร็จเริงร่ากันไปแบบนั้น
อ่า ฮะ
นะครับ